ด้านหลังนี่แข่งเรือปลอดเหล้าวัฒนธรรมสร้างสุขสนุกปลอดภัยกายใจแข็งแรงสสสไทยทีวีสมาคมกีฬาจังหวัดเพชรบุรี สมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยเนี่ย พลเอกนิพนธ์จักสุดุล พลเรือเอกนิพนธ์จักสุดุลนายกสมาคมทุ่มสุดกายสุดใจ เอาเลย นิ่งแล้ว ล่องน้ำแดงสิงห์บาง200ล่องน้ำน้ำเงินกระจกเพชร
ดูสิว่าจะเจอกระจกเพชรบาทหรือไม่สิงห์บาง200
ปีที่แล้ว
เป็นไง
เรือกระจกเพชรกองเชียร์บลหึม
โอ้โห
ดังสนั่นหวั่นไหวกันทั้งสนามครับ
ดูสิว่า
แต่ปีนี้ขอเสียงกองเชียร์กระจกเพชรหน่อยแล้ว
โอ้โห
เงียบ บอลไหนว่าวันนี้
อยู่ไกล
ขอเสียงสิงห์บาง200หน่อยเร็ว พุ่นพุ่นพุ่นโอ้้ย
โอ ย ม็อบสีม่วง
สุก
ออก มาแล้
ออกมาจริงๆซะด้วยเที่ยวนี้ไขอยู่ไขไปดูเหมือนว่าสิงห์บาง200แล้วชนะยังจากที่ชนะไปเที่ยวแรกเที่ยวนี้แล้วปรากฏว่าเที่ยวนี้ไม่หนีไม่หลอไม่ถอไม่แท้ตามติดมาด้วยกระจกเพชรกระจกเพชรวางท่าวางทางตามบทตามเบียดตามเบียดตามบี้ตามบี้ตามเบ็ดจงขึ้นมาแล้วต่างคนต่างอัดต่างคนต่างพัดต่างคนต่างบทต่างบทต่างบี้สิงห์บาง200พยายามขยับถ้าจะหนีแต่กระจกเพชรหนีไปก่อนแล้ว
ว
ว่าแล้วสิงห์บาง200ร่องน้ำเงินไผ่แดงแสงหนีกระจกเพชรในบทในพี่ไผ่แดงแสงจี้ตามตีกันมาร่องน้ำแดงสิงห์บาง200ร่องน้ำแดงไผ่แดงแสงแล้วร่องน้ำเงิน
ว้าแล้วกระจกเพชรบอกว่ากระจกเพชรภายแรงแสงหนี
หนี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 เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย ครับโอ้โหคู่นี้เอาผลการตัดสินครับผลการตัดสิน ครับผลการตัดสินครับ
ผลการตัดสินก็ ปรากฏว่า ยังไงล่ะเนี่ยเรือที่ชนะได้แก่เรือกระจกเพชรล่องน้ำน้ำเงินครับตัวแทนเรือจกฉลากครับ เชิญครับ
ครับสำหรับตัวแทนเรือสิงห์บาง200นะครับเรือ7 ฝีพายครับพบจุดพุ่มใหญ่ครับ กับกระจกเพชร มาแล้วมาแล้วครับ ค่อยๆเขย่า เดี๋ยวไปถูกแว่นหัวหน้าแตกอีก
ท่านนาย